รั่ว ใช่ธรรมดาที่ไหน
สวัสดีครับ มาดูวิธีการทำน้ำมันโซล่าเนาะ
พลาสติก
โซล่าดีเซลนี่เป็นของใครเป็นคนทำนี่
ช่างมิตร
ช่างมิตรเนาะ
ช่างมิตร
แต่ช่างมิตรเป็น ผู้ทำเนาะจากถุงพลาสติก นี่ ทุกอย่างเลยเนาะถุงพลาสติกได้หมดเลย นี่เขาก็
เออดิ เธอเลยติดน้ำแน่นอนเลย
ใช้หม้อต้ม ใช้หม้อต้มนี่เห็นไหมนี่เป็นถังอันนี้ถังประมาณ200 ลิตร นี่ดูครับดู นี่
อันนี้เกวัดความร้อนหรือเปล่า เกวัดน้ำ
เห็นไหม ไหลอย่างกับน้ำเลยเนาะ โอ้ได้ผลจริงๆเลย
เนี่ยเกออกมาแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนรอตัวผู้ก่อน
อันนี้มันเป็นอะไรตรงซึมบอกมันรั่ว
มันรั่ว ต้องไล่ออกใหม่
อ๋อไอ้นี่ง่ายๆคือรั่วใช่ไหม
รั่ว
อ๋อ
รั่ว
โอ้ก๊อกแล้วก็ก๊อกข้างบนนี่ล่ะ
พกเบนซิน
อันนี้ก๊อกอะไร
ไอ้ข้างล่างอ่ะ
เบนซินข้างล่างโซล่า
เบนซินอันนี้
เดี๋ยว
ข้างล่างเป็น
โอ้แยกได้เนี่ย
เป็นโซล่า
โซล่าไอ้ข้างบนนี่เป็นเบนซิน
เป็นเบนซิน
โอ้แน่นอนแน่นอน
ได้ลองทดสอบเอาไปใส่ในรถยัง
อย่างนี้เพิ่
สีเป็นอย่างนี้เอง
เพิ่งลองทดสอบ
งทดสอบกลั่นดูว่ามันจะได้
ต้มจาก
อันนี้ก็ท่อประมาณ4 นิ้ว
5 นิ้ว
เหล็กประมาณ4 นิ้ว5 นิ้ว
5 นิ้วฮะ
5 นิ้ว
200 ลิตร
เห็นไหมก็ทำมา
ตอนนี้คือปัญหารั่ว ไม่เป็นไร
โอ้มีเกวัดความร้อนด้วย นี่ อันนี้ใช้ถุงเยอะแค่ไหนนี่ แค่ตรงที่น้ำออกมาขนาดนี้
ประมาณ30 โล
ไหนก็แบบ
ฮะ
โซดา
30 โล
30 โล ที่ได้น้ำมันมาขนาดนี้เนาะ
นี่เพิ่งจะชั่วโมงหนึ่งยัง
นี่
มันต้องใช้เวลา3 ชั่วโมง
เป็นยาง
ถึงจะ
อ๋อ
จบสิ้นการ
ยางพลาสติกใส่เนี่ย
อันนี้เอาคลิปสั้นๆพอแล้วไม่ต้องเอาเยอะ นี่ดูวิธีการใครอยากทำก็ทำได้เนาะตามอย่างเนาะ
กำจัดพลาสติก
ผมเห็น อยากได้พลาสติกไหมผมเห็นเยอะมากเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
อยู่บ้านไอ้
น้ำมันเครื่อง
บ้านอะไรเสม็ด มันจะเป็นตรงตลาดเสม็ดตรงข้ามตลาดมันจะเป็นอู่คล้ายๆซ่อมรถหรืออะไรนะตรงนั้น แต่ถุงอุ้ยของอย่างเยอะเลยแต่เขาเอาเป็นถุงแบบเป็นถุงใสๆเนี่ยนะแบบนั้นนะ
น้ำมัน
นั่นแหละ
กองเป็นกองเลย
ถุง หูหิ้วนะได้ทุกอย่างหูหิ้ว
อ๋อ
ได้ ถุงแพ็คพวกน้ำดื่ม
ได้เยอะ
น้ำดื่ม
น้ำมันโซล่านี่อย่างเยอะเลย
พวกแพ็ค ไอ้พวกน้ำอัดลมพวกนี้ มันจะได้ทุกอย่างมันจะดีพวกนี้มันจะดีมากเลย
อันนี้ของใครของตาผม อ๋อหุ้นส่วนกัน
ต่อไปไม่ต้องซื้อน้ำมันแล้วเนาะ
ใช้น้ำมันเก่าใช่ไหมนี่เอาไป เครื่องเก่า
เครื่องเป่านี้ด้วย โอ้ นี่มีพัดลมด้วยเนาะ นี่พัดลม อ๋อ พัดลม พัดลม อันนี้ลงทุนทั้งหมดเฉพาะทำไอ้อันนี้มันประมาณเท่าไหร่นี่ ฮะ 50,000 5,000 โอ้ 5,000
ประมาณ 5,000 เนาะ แต่ไม่นับค่าช่างนะ
เฉพาะอุปกรณ์นี่เนาะ ถังนี้ก็ประมาณ 500 อ๋อ ถ้าช่างเชื่อม ถ้าอะไรเรียบร้อย ค่าพัดลมด้วย พัดลมประมาณ 400 ถังประมาณ 500 พัดลม 400 นี่ที่เขาทำเนาะ อันนี้ใช้น้ำมันเครื่องแบบล่อไฟ
น้ำมันเก่า
โอ้ แรงมากเลย โอ้ ทำแน่นอนว่ะ อ้าว แก๊สดับ
ไฟดับ
ไฟดับตรงนี้ สงสัย
นี่ นี่ โบท
ครับ
สายหลุด เฮ้ย นี่ ลุงจิต เอาไอ้ตัวนี้นะ เอาเราไปใส่แก๊ส ทำเป็นแก๊สได้เลยนี่
นี่ ไหนมีไฟไหม
เออ นี่เป็นพัดลมนี่เป่าเป็นแก๊สหุงข้าวได้สบายเลยนะนี่ ถ้าทำเป็นรังผึ้งอะ เออ นี่ลองต่อไฟทางนู้นเนาะ มันติดไหม มันจะติดไหม ทางนี้ติดไหม ดู ปึ๊บ นี่เห็นไหม โอ้ แน่ไหมล่ะ โอ้ ได้ตั้งหลายขวด อัดเต็มถังนี่ 30 โลเนาะ โอ้